นี่นะครับกระสุนชนิดแรกที่ผมบอกว่าจะยิงให้ดูนะครับ เป็นกระสุนของ Bullet Master นะครับลูก OO Buck นะครับ จำนวน 9 เม็ดนะครับเป็นกระสุนเดิมนะครับ จำนวน1นัดนะครับผมจะยิงประมาณเนี่ยครับประมาณสัก10 เมตรเนี่ยครับ ยิงไปที่เป้า IDPA วันนี้ผมจะไม่เน้นที่เป้านะครับผมจะเน้นให้ดูแรงรีคอยล์ของกระสุนและตัวปืนนะครับผมจะยิงต่อเนื่องนะครับจากกระสุนที่แนะนำไปเมื่อกี้จำนวน3แบบนะครับ นัดแรกนะครับ ก็คือผมจะจับเหมือนเดิมนะครับจับกิฟแบบปืนกึ่งออโต้นะครับจะไม่เอานิ้วโป้งไปล็อกนะครับจะจับปกติจะให้ดูรีคอยล์เปรียบเทียบกันไปด้วยครับ ดูครับนัดแรกครับ ครับ รีคอยล์สถาน ครับ ปลอกบวมนะครับติด ครับ Bullet Master นัดแรกปลอกบวมไปแล้ว โอเคนะครับ เดี๋ยวหาอะไรแย่ก่อนครับ คราวนี้มาดูนัดต่อไปครับลูก S&B นะครับที่เอากระสุนออกไป3เม็ดนะครับให้เหลือ6เม็ด มาดูรีคอยครับ โอ้ อันนี้เบาลงนะครับพอสมควร การดีดปลอกครับ นี่ดีดปกติ นัดต่อไปนะครับนัดที่3ลูก Bullet Master นะครับ เหลือ6เม็ดเช่นเดียวกันครับเอาออกไป3เม็ด ดูครับ ก็ยังถือว่ารุนแรงพอสมควรอยู่นะครับสำหรับลูก Bullet Master 6 เม็ดคัดปอก เด้งออกมานะครับ แต่ว่าไม่เด้ง ต้องใช้มือหยิบออก เพราะว่าปลอกทองเหลืองเขา ค่อนข้างจะบางนะครับ ก็เลยเหมือนจะบวมเยอะหน่อย บวมเยอะกว่าลูก S&B นะครับ